Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับวันนี้มีคำถามหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจดีนะก็คือว่า ทุกวันนี้รู้สึกสับสนกับชีวิตไม่รู้ว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไงดีไม่รู้ว่าเส้นทางที่อยู่เนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับ แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตมันเหลือน้อยด้วยนะฮะแม้ว่าคนที่ถามมาจะอายุ30ต้นๆเนี่ยนะครับแต่เขาก็เริ่มรู้สึกว่าเริ่มเซนส์ได้ว่าเฮ้ยมันมีจุดจบเหมือนกันนะฮะ ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าเราต้องตายแต่ว่า วันที่มันรู้สึกอ่ะมันจะเข้าใจว่าอ๋อเฮ้ยมันมี เส้นตายมันเริ่มเห็นละนะครับตอนหนุ่มๆจะไม่ค่อยคิดหนุ่มๆสาวๆไม่ค่อยนึกถึงเรื่องนี้เพราะว่ามันดูไกลนะฮะแต่พอเราเริ่มเห็นว่าแต่ละปีมันผ่านไปเร็วๆเนี่ยนะฮะเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ไกลเนาะนะแล้วก็แต่มันก็เป็นธรรมชาตินะครับ คำถามก็คือว่าเราจะออกแบบชีวิตยังไงดีให้เรามีความสุขณท่ามกลางสิ่งที่มันไม่แน่นอนตอนนี้หรืออาจจะพูดได้ว่าท่ามกลางข่าวลบๆเต็มไปหมดในช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้คนส่วนใหญ่เครียดนะ คนรู้สึกแบบกังวลหลายเรื่องนะครับเรื่องเศรษฐกิจเอ่ยเรื่องอะไรเอ่ยนะฮะแล้วก็กังวลกับความไม่แน่นอนกังวลกับ แค่ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยคนก็รู้สึกกังวลกับความไม่แน่นอนว่าโลกมันเปลี่ยนเร็วแต่เราจะเปลี่ยนฉันจะเปลี่ยนตามทันไหมอันนี้เป็นความกังวลที่ผมเจอเยอะนะฮะ มาบวกกับปัญหาเศรษฐกิจเข้าไปอีกเนี่ยนะครับคนก็เลยกังวล มากมีคนถามผมด้วยนะว่าในอนาคตเนี่ยคิดว่าโลกจะเป็นยังไงนะฮะผมตอบอย่างนี้ผมคิดว่ามันมีอยู่4 scenario ด้วยกันนะครับ4 scenario ด้วยกันจากวันนี้นะที่เราเห็นสงครามเห็นความเหลื่อมล้ำต่างๆนานาพวกนี้เนี่ยมันจะมีอยู่4 scenario ที่ผมคิดนะฮะผมไม่รู้นะจะเป็นแบบไหนแต่ผมคิดว่ามันจะอยู่ใน4อันนี้อันที่1คือเป็นทำนองนี้แหละก็คือคล้ายๆกับที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้นะฮะก็คือมีความเหลื่อมล้ำแบบนี้นะครับมีการครอบงำของทุนใหญ่แบบนี้นะฮะแต่ก็อยู่กันไปนะครับในสังคมเดียวกันนี่แหละก็อยู่กันไปนะฮะก็จะมีการปะทะกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับ scenario ที่2นะฮะก็คือ ความเหลื่อมล้ำเนี่ยชัดเจนกว่านี้แล้วก็มีการแยกกันอยู่เป็นมีการมีเส้นแบ่งที่ชัดเลยนะครับถ้าใครนึกไม่ออกให้นึกถึงหนังอารมณ์ประมาณแบบไอ้หนัง อารมณ์แบบอีลิเซียมอะไรแบบนี้นะที่แบบคนรวยก็อยู่ข้างบนแบบมีเมืองอยู่บนท้องฟ้าแล้วก็ คนทั่วๆไปก็คืออยู่บนพื้นโลกนะฮะแล้วก็ขึ้นไปทำงานให้อะไรประมาณอารมณ์แบบนี้นะฮะ แล้วก็ไอ้คนรวยก็มีทุกอย่างไม่แก่ด้วยนะฮะ อะไรแบบนี้นะครับมีการแยกกันอยู่อย่างชัดเจนนะฮะอีกอันนึงผมคิดว่าก็เป็น scenario ที่ต้องระวังเหมือนกันนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นจะไม่ดีกับใครเลยเนี่ย ก็คือ คนทนไม่ได้แล้วลุกฮือ นะฮะรู้สึกว่าความไอ้เส้นแบ่งเนี่ยมันหนักมันหนามากนะฮะหนักมากเกิดสงครามเกิดจลาจลลุกฮือขึ้นมานะครับนี่ก็เป็น scenario ที่3 scenario ที่4คือความเหลื่อมล้ำน้อยลง นะครับ ด้วยการนำเทคโนโลยีอะไรบางอย่างเข้ามาใช้บวกกับกฎหมายนะฮะเพื่อที่จะกระจายทรัพยากรให้ดีขึ้นทำให้ความเหลื่อมล้ำน้อยลงทำให้ทั้งโลกเนี่ยมีความเป็นแบบขอใช้คำว่ามีความเป็นสแกนดิเนเวียนมากขึ้นก็คือ คนรวยก็ไม่ได้รวยมากแบบโอ้ยแบบ เป็นแสนเป็นล้านเท่าของคนทั่วๆไป ในเดียวกันคนทั่วๆไป ที่ใช้ชีวิตปกติทำมาหากินปกติเนี่ยก็มีชีวิตที่ค่อนข้างดี นะครับก็คือสแกนดิเนเวียนแหละนะฮะมันไม่ได้เกินความเป็นไปได้เพราะว่าเราก็เห็นว่ามันมีบางประเทศที่ทำได้ใกล้เคียงนะครับจะมี4 scenario ที่ผมคิดว่าจะเกิดขึ้นนะฮะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะผมคิดว่าเราก็จะต้องมีชีวิตที่ มีความสุขให้ได้เราพูดอย่างนี้แล้วกันนะฮะ ก็เลยเป็นที่มาของตอนวันนี้ว่าชีวิตที่มีความสุขเนี่ยในความคิดเห็นของผมเนี่ยมันควรจะต้องโฟกัสที่อะไรบ้างนะครับอันที่หนึ่งผมคิดว่าสำคัญคือเรื่องเงิน ใครจะบอกว่าเงินไม่สำคัญกับความสุขของชีวิตเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่อ่ะนะผมว่าจริงๆมันสำคัญนะฮะสำคัญแต่ว่าขนาดไหนเยอะแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับความต้องการของเรานะครับแต่การมีเงินเนี่ยมันช่วยให้เราแก้ปัญหาจำนวนมากได้ อันนี้ต้องยอมรับจริงๆนะครับถามว่า มันดีไหมคือจริงๆเนี่ยมันควรจะให้ทุกคนมีทรัพยากรอันนี้เยอะพอที่จะ อย่างน้อยเดินตามความฝันของตัวเองได้บางประเทศเขาก็ทำได้นะฮะเขาสามารถทำให้ประชาชนของเขาเนี่ยหยุดทำงาน1ปีไปมีแกปเยียไปเรียนหนังสืออะไรเงี้ยเราก็ยังมีกินมีใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องของเงินเนี่ยถ้าเราไม่ได้อยู่ในประเทศที่ มีการดูแลสวัสดิการดีมากเราก็ต้องพยายามของเราเองมันยากครับมันยากสำหรับหลายๆคนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ หนักหนาสาหัสมากทีเดียวแต่เราก็ต้องพยายามนะครับ ในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าต้องระวังมากๆเรื่องการใช้เงินนะแล้วก็เรื่องการลงทุนนะครับจะลงทุนอะไรต้องศึกษาให้ลึกขึ้นนะฮะเพราะว่า มันยากขึ้นนะผมว่านะการลงทุนยุคหลังๆเนี่ยมันยากขึ้นในความคิดเห็นของผมนะฮะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเหมือนที่คุณพ่อผมบอกนะฮะ conservative ไว้หน่อยจะดีกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ conservative ถ้าแปลภาษาไทยมันแปลว่าอนุรักษ์นิยมใช่ไหมแต่ว่าในความหมายของผมเนี่ยมันคือ ไม่ได้แปลว่าอนุรักษ์นิยมแบบในอย่างนั้นนะคือหมายถึงว่า ให้ระมัดระวังแล้วกันระมัดระวังให้เยอะหน่อยนะคิดเยอะนิดหนึ่งนะฮะคิดร้ายได้สักหน่อยหนึ่งเพราะ ว่าตอนนี้มันสถานการณ์มันเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นเรื่องเงินก็เป็นเรื่องสำคัญปัจจัยที่หนึ่งก็ต้องดูแลให้ดีนะครับช่วงนี้ก็ดูแลค่าใช้จ่ายดูแลเรื่องการลงทุนนะฮะให้ดีระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะถ้าเป็นไปได้ก็หารายได้เพิ่มช่วงนี้ผมจะรับงานเยอะขึ้นนะฮะเพราะรู้สึกว่า ถ้ามันยังมีคนที่อยากจะให้เราทำงานอยู่เนี่ยเราก็อยากจะทำงานเราก็จะยอมเสียสละเรื่องอื่นไปหน่อยนึงนะครับก็พยายามจะรับงานเยอะขึ้นนะฮะเสาร์อาทิตย์ตอนนี้ก็คือทำงานตลอด ก็ไม่เป็นไรคือรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากเราก็จำเป็นจะต้องระมัดระวังเรื่องพวกนี้ไว้นะครับเรื่องที่2ก็คือเรื่องของ อำนาจนะฮะอันนี้ก็เป็นเมทริกซ์อันนึงที่ทำให้มนุษย์มีความสุขเหมือนกันวันก่อนเพิ่งฟังอาจารย์วีระกับพูดเรื่องนี้ผมชอบนะคืออำนาจในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแบบอำนาจบาตรใหญ่นะฮะแต่ว่าอำนาจในนี้คือความสามารถในการควบคุมสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเรานะครับซึ่งแน่นอนเราควบคุมทุกอย่างไม่ได้แต่คนที่มีอำนาจควบคุมได้เยอะหน่อยเนี่ยนะฮะก็จะค่อนข้างมีความสุขเพราะว่ามนุษย์เราชอบ in control นะฮะอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาแต่เรื่องนี้ต้องมีจุดสมดุลนะเพราะว่าถ้ามีเยอะเกินไปนะครับหรือว่าเราพยายามแสวงหามากเกินไปเนี่ยนะในที่สุดเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นภัยกับเราเองนั่นเองนะครับ คำว่าอำนาจในที่นี้ไม่ได้มาจากการไปข่มขู่เขามาด้วยนะฮะ ผมพูดอย่างนี้แล้วกัน สมมุติว่าคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่คุณทำงานด้วยเราก็แวดวงของคุณ นะครับพูดง่ายๆคือ ไปที่ไหนเนี่ยเขาอยากจะให้คุณทำอันนี้ให้อ่ะอยากจะ support อันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของอำนาจในนี้เหมือนกันนะคือมันไม่ใช่เป็นอำนาจแบบตรงๆแต่ว่ามันเป็น influence นะใช้คำว่า influence จะถูกคำว่าอำนาจนะครับเพราะฉะนั้นคนที่สามารถ influence อะไรคนได้เยอะเนี่ยก็จะมีความสุขเพราะว่ามันจะมีของที่ in control เยอะ นะฮะของที่ in control มันจะมีเยอะกว่าแต่อย่างที่บอกนะครับการแสวงหาเรื่องนี้มากเกินไปก็เป็นอันตรายได้เหมือนกันนะครับเรื่องที่3ก็คือคนรอบๆตัวมนุษย์เราเนี่ยมีความสุขจากความสัมพันธ์กับคนรอบตัวนะเราเคยมี งานวิจัยที่ Harvard นะฮะหลายคนก็คงจะเคยอ่านเป็นงานวิจัยที่ยาวที่สุดในโลกเนี่ยเขาบอกว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำให้มนุษย์มีความสุขมากที่สุดเนี่ยคือความสัมพันธ์ของคนรอบตัวดีหรือเปล่า เพราะฉะนั้น ความสัมพันธ์ของคนรอบตัวเนี่ยก็เป็นเหมือนกับการลงทุนนะฮะต้อง invest เวลา invest ความจริงใจนะครับ invest อะไรหลายๆอย่างคุณอยากให้เพื่อนคุณดีกับคุณน่ะคุณไม่ดีกับเพื่อนก่อนมันก็ไม่ได้ถูกไหมอันนี้คือการลงทุนนะครับเป็นการลงทุนเรื่องเวลาส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องเวลาข้อที่4นะฮะแกนที่4ของความสุขของมนุษย์ก็คือเรื่องของสุขภาพสุขภาพนี่คือสุขภาพกายและสุขภาพใจ นะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการปรับนิสัยของเราเองสุขภาพส่วนใหญ่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับวิธีการใช้ชีวิตของเราเช่นถ้าเราขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวตัวเยอะนะครับเราออกกำลังกายเยอะนะฮะแนวโน้มเราก็จะแข็งแรงแล้วสุขภาพจิตเราก็จะดีด้วยนะครับเรานอนเยอะนะครับเราเสพของที่มันเป็นบวกกับเราเยอะๆเช่นอ่านหนังสือนะครับไม่ไปดูอะไรดราม่าอะไรเยอะๆสุขภาพจิตเราก็ดีเนาะ เรา ใช้เวลากับมือถือน้อยหน่อยนะฮะใช้เวลากับธรรมชาติเยอะหน่อยไปรับวิตามินดีหน่อยเจอแดดหน่อยสุขภาพมันก็ดีจัดบ้านเองทำอะไรเองนะฮะจิตใจเราก็สงบ เป็น meditation รูปแบบนึงเรานั่งสมาธิเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นมันคือพวกนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับอาหารนะฮะไม่มีใครบังคับให้เรากินเราเป็นคนเลือกกินเองทั้งนั้นนะครับจะกินอาหารดีไม่ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเรานะขนมอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งนั้นผมก็ไม่ได้บอกว่าผมหยุดกินได้นะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งสิ้นนะคือมันไม่ได้มีใครมาช่วยอะไรเราได้นอกจากตัวเราเองนะครับถามว่าเรารู้ไหมว่ากินอะไรดีไม่ดีทุกวันนี้รู้อยู่หมดอยู่แล้วนะฮะทุกวันนี้ความรู้เนี่ยมันมีอยู่เต็มไปหมดแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนเคยได้ยินเรื่องพวกนี้มา จนขี้เกียจฟังแล้วอะนะฮะแต่การจะทำได้หรือไม่ได้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานั่นเองนะคือมันไม่มีใครมาทำอะไรได้เรื่องนี้สุขภาพเป็นเรื่องที่แบบคือ เรื่องเงินคนอื่นยังพอช่วยเราได้นะแต่สุขภาพนี่คุณต้องทำเองจริงคือมันไม่มีใครมาช่วยคุณได้จริงๆนะฮะคือมันแบบเป็นเรื่องที่ personal มากแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของความสุขไม่ใช่เฉพาะของเรานะครับ มันเป็นจุดเริ่มต้นของความสุขของทุกคนรอบๆตัวเราเลยนะฮะผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรา เป็นคุณพ่อคุณแม่ เราไม่ป่วย ลูกเราก็มีความสุขไม่ต้องมากังวลเรื่องเราป่วย เราเป็นลูกเราไม่ป่วยพ่อแม่เราก็มีความสุขไม่ต้องมากังวลลูกป่วยเนี่ยพ่อแม่ทุกข์มากนะ เหมือนกันนะฮะคือพ่อแม่ป่วยเราก็ทุกข์ใช่ไหม นั่นเนี่ยเราเองก็ ทำเรื่องนี้ไม่ได้ทำให้แค่ตัวเองแต่ทำเพื่อคนรอบข้างด้วยนะครับ เราก็ happy คนรอบข้างก็ happy เพราะฉะนั้นคุ้มค่าที่จะลงทุน4แกนเนาะ ที่ผมคิดว่าเกี่ยวข้องกับความสุขของชีวิตเวลาออกแบบเนี่ยผมคิดว่าเราต้องมองดูทั้ง4อันเนี้ยให้ balance ให้ดี นะครับแล้วก็ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากช่วงนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่ายิ่งต้องดูละเอียดนะก็ลองดูนะฮะว่าเราจะทำอะไรได้บ้างใน4เรื่องนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.